นี่มันเกาตัวเดียวทุกคนโซมันฟาร์มแต่เห็นโซกำลังมาแล้วพี่
มามามันมามันมามันมา
มันมันไม่หกมันไม่หกเราอย่ากลัวดิ
มันวิ่งได้ไง
โอเคพี่คิมเตรียมรอ skill
เราบางเบาเกินไป
อย่ายืนใกล้กันพออย่ายืนใกล้กันพอ
ตันสองสยองขวัญ
มันกลับไปแล้วมันมีวาเปล่าวะเช็คก่อน
ตกใจ
<laughs> ผ่าเช็คผ่าเช็ค นี่พี่เชื่อผมดิมันฟาร์มอยู่ตรงนี้ ฟาร์มอยู่นี่ฟาร์มอยู่นี่ โตซิดอะ เอาไปนู่นแล้ววะหูเจ็บด้วยเฮ้ยเอ้ยกูไม่หก
ศัตรูหายไป
อันตี้อันตี้ดิทันเดอร์ทัน
ศัตรู
ไม่มี
เดอร์ตี
หายไป
ไม่มีเพิ่งเวล
เร็ว ได้สองเลยเนี่ย
เวลไอ้นี่เวลสี่ แต่เกาเวลหก มึงจะมาดีนายคีกูมึงต้องเจ็บกูบอกแค่เนี้ย โตมันยังฟาร์มอยู่เว้ย
ศัตรูหายไป
เฮ้ยทีมเราคิวไปสามแล้วเล่นไหนเนี่ย เฮ้ยเบสมันเล่นไหนวะ กลางเหรอ กลางคิวไปสามคิวไปสอง
เออ เออฟอร์ซาเคนเจ็บปวดรวดร้าว
โคตรอันตราย
เฮ้ยเฮ้ย
มันเอาผมมาพี่เฟียโอ้ย สวยอยู่ อ่ะผมทำไว้ให้พี่ตีไปตีไป สวย ตีไปตีอย่างเดียว
ศัตรูหายไป
ตีอย่างเดียวพอ เขาบอกศัตรูหายไปอ่ะแสดงว่าไอ้นั่นมาเปล่าวะอืมตัดไม้แอบก่อนไอ้น้องนี่ไง
โอ้ยเอ้ยมันเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ยเฮียมัน พุ่งเข้าป่าอย่างนี้เลยอ่ะ อย่าไปวิ่งผ่ามันพี่ เอาโซให้เอาโซให้โซตายโซตาย โจ๊กไอ้น้องโจ๊ก
สวิตเบดอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตรงนี้มีหวาน
โจ๊กโจ๊ก
อนุบาลหรือคนพิการ
โจ๊กโจ๊ก
เอาแก้กัน
กูนึกว่า
อาณากู
กลับกลับกลับไปเลนเลยก็ได้นะ
นี่มุมสูตรไอ้น้อง กลับบ้านกันไหมพี่คิมหรือพี่คิมอยู่ต่ออ่ะผมรีมานาให้ทีมก่อนกลับ เช็คก่อนเผื่อสเกลอยู่
ศัตรูหายไป
ระวังนะพี่สเกลสเกลวอล์กสเกลวอล์กวอล์กมาวอล์กมา
ระวัง
เห็นไหม นั่งแค่จิ้มเลย ล่างเหมือนเขาโดนใส่ ก็กำลังโดนสอดใส่วะพี่คิม
โดนสอดใส่เนาะ
เอาใส่อีกแล้วไม่ได้ใช่ไหมอันนี้เล่นไม่ได้เหรอ
โหวันคลิปนั้นคนดูก็ตื่นเต้นกันพอแล้ว
ตื่นเต้นเลยอ่ะ ตอนนี้เอาละครับมือกูอยู่ตัว
เจอคำ
อาร์ แต่กูยังไม่กดอ่ะกูบอกแค่นี้เราต้องแบบจังหวะเป๊ะๆอยากโดนด่า
โอ้โหเฮีย
เขาบอกเฮียมาแล้ว
ไม่รู้กูเมา <laughs> กูไม่รู้เรื่อง <laughs> ใช่
ทีมอยากฆ่ามันไหมจัดชุดใหญ่เลยไหมเฮ้ยรอรอมันออกจากวอล์กก่อนนะ เนี่ยเนี่ย
เอาเลยเอา อันติเลยก็ได้
มันใบ้วะ อืมสวยดูมังกรตบไปน้อง
อืมอืมอืม
เอามังกรตีบ้านพี่ตีบอลตีบอล
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
โตมันอยู่ไหน
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ๋า
ด่วนจีมณีจ๋า เราต้องไปหาเพื่อนๆบ้างแล้วพี่ รอซ้อน เพราะพี่คิมโดนแน่ นั่นไง เอาเฟียไว้เฟียไว้สวยเอาโหโดนซูมอีก ผมหาแล้วผมต้องไล่สุดหยุดไม่ได้
ตัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
เออ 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 ตกงงงงงงทันเดอร์กูงง
มันทำไมมันทำอะไรไม่ได้ไง
เออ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 วิ่งรอบต้นไม้หนังอินเดีย
เอ้ยมันเอาเพื่อนมา ต้นไม้ต้นเดียวไอ้น้อง วิ่งไล่จับอะรู้จักว่าวิ่งไล่จับอะ
หนังอินเดียไง
เราเราเราต้องไปไปเลนอื่นแล้วพี่ไปเลนอื่นไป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 
บอกรัก บอกบอกรักกันทีวิ่งต้นไม้สามต้นนะกูบอกเลย
<laughs> อะไรหนังอินเดีย
<laughs> ข้ามเขาแล้วเรารักกัน
ทำข่าวแล้วเรารักกันช่วยล่างก่อน พิมพ์ใกล้ได้อะฟ้ายัง
ได้ละ
อุ้ยเร็วนะ
<laughs> แม่มังกรมันเอาเรื่อง
โอ้ล่อชิ้นแรกเลยเท้าแซดแล้วก็เอานั่นเลยนี่ว่ะ
ทันเดอร์ดูหวานหน่อยดิมีปะ
ผ่านแล้วเมื่อกี้ผ่านแล้วไม่มี ชิ้นแรกเลยอ่ะ เช็คเช็คว่าไงน้อง เฮ้ยเฮ้ยไม่มีว่าแต่มีเกาอ่ะอันนี้กินไก่เยอะ
เกาเจ้าพี่เกาเจ้าพี่พี่เห็นพี่เห็น
ผมอยู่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 
พี่มีพี่มียานทิพย์เมื่อกี้พี่เห็น
โอเคแต่ล่างโดนหรือเปล่าเราไม่มีวาร์ปพี่คีมีวาร์ปป่ะช่วยล่างไหม ไม่มีวาร์ปว่ะ แต่มีอันตีให้อยู่มันจะตายไหมวะน่ะ
มีผ่าปะ
มีมีมี
ผ่าปะเออผ่าดิ
สวยพี่คิม ปลปอ เฮ้ยมันจะตายแล้ว ระวังโดนไอ้นั่นนะ เฮ้ยสวิตเบตมันเอาอ่ะ กูช็อตไปให้ทีงเพื่อน เฮียแล้วสวิตเบตกูแตก ต้องมีครั้งนี้อ้าวเกาอยู่อีกอ้าวเฮียแล้วเฮียกูละเฮียกูแล้วเงี้ย
อับดิรออะไรอะ
กลับดิรออะไรอ่ะ
อ่าเธอได้สักทีลาก่อนออก
เอาคลิปก่อนด้วย ยังไม่ตายยังไม่ตายพี่อย่าพูดอย่างงั้นเดี๋ยวตาย
<laughs> ฝากคลิปก่อน
ทันเดอร์มันต้องเปรี้ยวๆเลยนะ
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่ว
มันไม่ได้อาบน้ำเหรอ
ได้ยังไม่ได้อาบน้ำ
กันโดยด่วน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้อาบแล้วเดี๋ยวนี้ไม่หนาวแล้วร้อน
เมื่อวานยังบอกหนาวขอกอดอยู่เลย
เฮ้ยพี่ไปพูดงั้นเขารู้กันหมด
<laughs> <laughs>
เดี๋ยวเขารู้กันหมดอีก
อย่าดังอย่าดังไม่มีใครได้ยินเราพี่เราได้ยินกันสองคนเนี่ย
โอเคโอเคตัดออก
นะตัดแล้วเขาเดี๋ยวเขาเราก็ไม่รู้กันสองคนดิ
อะไรวะ เหมือนจะเข้าใจแต่ก็งงว่ะ
นนท์ขอตังค์หน่อยร้อยหนึ่ง
อะไรนะร้อยเดียว
ร้อยเดียว
พอ
แหมระดับฝานนท์ไม่เคยโอนหนึ่งร้อยอยู่แล้ว
ไม่ไม่ผมบะพอว่ะผมมีให้พี่พอเปล่า
<laughs>
อันนี้จริงจังหรือเล่น
แต่คีฟคีฟจะร้อยหนึ่งจะเอาไอ้นี่ขนาดฟ้า
อ๋ออ๋อ <laughs> นึกว่าเงินสด เชื่อกลางก่อนไหมเชื่อกลางก่อนไหม
ระวัง
เฮ้ยมันโดนแล้วมันโดนแล้วพี่กิมมามา เมียนตีไหม
ไม่มีสามสิบวิ
ไม่ถึงสักทีวะขอทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงอือ รอบนะซิเบตรอด เออ เอฟ เอ ว่ะ เอฟ เอ ไลน์
ชีวิตชีวิตสิบชีวิต เป็นพันเลยเห็นเอฟเอ
เก้ามันอยู่นะเนี่ย ลองผ่านนะ วิ่งหนีไปแล้ว
ไม่กล้าหรอก
เออไม่กล้าทันเดอร์อยู่ใกล้ๆ
พัก สักพักเฉาะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะตาย
โซก่อนผมว่าการคอมโบเขาโซต้องชาร์จมาก่อนแล้วเก้าก็จะโผล่มา
นู่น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 ไอ้อ้วนมันวิ่งมาแล้วเนี่ย
อันไอ้นั่นไอ้นั่นเต็มผ้า
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบ
ยังไงยังไงมันวิ่ง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
โอ้ย
มาเยอะนะ
สวยพี่คิมรอดปะวะ เฮ้ย อ้า
ไม่มีกำแพงอ่ะ
เฮ้ยพี่คิมทาฟ้าแล้วนี่ว่า เอามังกรตบพี่เอาแม่วิ่งแม่วิ่งแม่วิ่งเรียบร้อย
Serial killer.
เฮ้ยลูกยังอยู่เอาลูกตบตบตบเซมผ้าแล้วตบใครดิ ไอ้คิมไล่ตบใครครับตอนนี้ไล่หลอด เปลี่ยนไปไล่หลังดีกว่าพี่หลังตายได้นะ ไม่มีอันตีป่ะ เฮ้ยมันวิ่งทางนี้กันวะ
ระวัง
พี่เอาเองพี่เอาเองพี่เอาเอง
อ๋อเราไม่มีตัวเปิด ไม่มีตัวแบบพุ่งชนอะ นี่อยู่นี่ ผมอยากได้กิมมอร์ไป แทงก็ต้องฟาร์มสวิปก็ต้องฟาร์ม เนี่ยโซมาแล้วพี่คิมโซมาโซมา พี่คิมวอล์กอยู่ปะน่ะระวังโดนหวาดนะ
อยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่
รู้รู้แต่ก็ก็ระวังโดนหวาด
ใจเย็นๆกับพี่หน่อย
เนี่ย เอฟ เอ อยู่นี่ เอฟ เอ เจ็บปะเนี่ย อืมนึกว่าจะโดนเออไอ้ได้เอาได้เอาได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาปะล่ะ
สองตัวสวย หลังเข้าเหี้ยแล้วโอ้ตาย <laughs> มันมาจากไหนวะยูโผมาจากไหนวะ เฮ้ยยังพาขี่ให้พี่คิมวิ่งหนีอ่ะเมื่อกี้มอบ
มี
เอาอะไรไปสู้
เอาอะไรไปรอดต้องพูดเอาอะไรไปรอด
แทงกูจะโดนอีกไหมเนี่ย
มีสิทธิ์ ผมมีอันเตีย เอ้า มันต้องรีบ บี เค บี
พูดเลยยังไม่ทันขาดคำเลยแม่งโดนจริงด้วย
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
แข่งกู
ว่าเซม เจอเซมผ้ามันต้อง บี เค บี ไหม อย่าบอกนะไม่รอดกูอันติให้ เอาละทีมเขาเริ่มมาแล้วเริ่มอันตราย ทีมว้ามาป้อมสองข้างบนได้ไหม เอาเหี้ยเห็นกูอ่ะ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
นี่ไงวาด
ร้อยเรียบร้อย
วาดวันนี้
ทุกท่านโปรดยืนไว้อาลัยกับการจากไปของกาเรตเบลด้วยครับ
อ่าเฮียแล้วเอาคองมา ตอนนี้แหละต้องรีบเอ้ยเฮียอยู่ มีตัวอยู่ ช่วยกูดิช่วยกูให้กูสวิตเบด บนมีวาดนะ นี่คือกด
Lips smacking good.
อาร์ แล้ว เช็คให้อะ เอาหลัง
ระวัง
แย่ละเข้าสู่ช่วงจริงจังไงน้อง แล้วแข้งไม่กลับวะเฮ้ยมันได้วะอ่าเฮียโดนเปิร์ก
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
มันเห็นกูตรงไหนวะตรงนี้อ่ะ ก็ไม่มีมึง มึงแฮกแบบเหรอห้าสิบทูอ่ะ เฮ้ยแข้งโดน
เรียบร้อยแทงโดน
มี บี เค บี เปล่า
ไม่มีอติ
เออแต่แข้งมันถ้ามันมี บี เค บี ก็สู้ได้ เป็นผ้าทำ บี เค บี อ่ะ
เมื่อกี้พี่เห็นอาลีเราแล้วไอ้กบฟ้าตัวนั้นอะพี่ฆ่ามันละ
อ๋อค่าทิ้งให้ผมแล้วใช่ไหมโอเค
เออ
สุดยอดสุดยอด
มันทำเรามันทำเราเจ็บใจมาหลายคลิปละ
<laughs> กูต้องไปสานตำนานต่อไป
<laughs> ตำนานกบฟ้าที่หายไป
เออ เฮ้ยพี่ใกล้จะได้รีเฟรชแล้วนะ
เขามีแต่ เปอร์ซี่
มีแต่อะไรนะจิ้งจก
เออ
จิ้งจกจ๋าหนีข้าทำไม
อันนี้เป็นกบฟ้าหนีข้าทำไม
หนีไปแล้วไม่กลับมา
หนีไปแล้วไปรับไม่กลับมากลับมาทำไมมันว่า
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
หายหมด มึงตายปะน่ะหลังกำลังมาพึบ เราไปไม่ทันนะพี่เราไปไม่ทันเราต้องดันกลาง
Serial killer.
จะทิ้งเอ็มพาเหรอ
มันรอดปะล่ะ
เราน่าจะได้อยู่นะ
กำลังไปกำลังไป คิดแล้วพี่กิมกูคิดด้วยปะนะเฮ้ยตีสองสยองขวัญไอ้น้อง เปียผ่ากลางวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งวิ่งมาวิ่งมาเฮ้ยมันสวนมันสวนมังกรตบมังกรตบมังกรตบ มันต้องกลับมาพี่มันต้องกลับมา นี่ไงบอกแล้วมันต้องกลับมา
มังกรกูวิ่งขาขวิดเลย
เงินขวา เพื่อนเพื่อนเราเริ่มออกออกล่า
แข้ง เดี๋ยวแข้งกูนี่ขยันนะ
ใครอยากหาเรื่องอันนี้เขาไปใส่เองใช่ไหม
อ่าใช่เห็นนะดงอ่ะเห็นนะ
เออในผ่าตก พี่คิมไอ้นี่มา
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
มันตัวปลอมหมดแล้วนั่นน่ะ สวยอยู่ ยัดตัวปลอมเลยเออ
ขู่มันไง ไม่เห็นเหรอพอพี่ยัดตัวปลอมปุ๊บไอ้หลอดวิ่งมาเลยเฮ้ยมันอันติไปแล้วเป็นแท่น
เออรอวิ่งมา เอาเอามังกรมาตบตบกลาง เขาอยู่นู่น
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
มันนีจ้ะ เฮ้ยแม่เดินนำมังกรอยู่หลัง มันต้องกลับแล้วพี่มันต้องกลับแล้ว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 
ถอยไป
กู กลัวพี่คิมกูโดนมากเลยอะ
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
เฮ้ยเฮ้ยเกาผมพี่คิมโอ้ยรีเฟรชพอดีเลยอะ
ใจเย็นเพื่อนกูขอโทษโอ้
ตีให้ เดี๋ยวไม่ตายว่ะ ดูดิเกาเหลือปิมหนึ่ง
ไม่มีระเบิดร่างปลอมไม่ไหวไม่ออกระเบิดร่างปลอมอ่ะ
พอออกระเบิดร่างปลอมอ่ะ
ออกของตีแรงมาเท่านั้นน่ะ
บอกใครอ่ะ
บอกแข้งอ่ะแล้วบอกเอ็มพาร์ด
จะโดนเซมผ้าดักไหมเนี่ยกูรู้ความรู้สึกกูจะโดนเซมผ้าดัก
ว่ามันอยู่แถวนี้นั่นไง
นั่นไงกูว่า
ระวัง
เมียนติเปล่า เฮ้ยสวยอยู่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 
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
โอ้สองรอบเลย สองรอบนี้เพื่อเธอ เฮ้ยไม่ตายด้วย
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋ากองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้ว
เดเอาเดเอาเดเอาเด เอาเด
เจอสองรอบไอ้น้อง
มึง
ว่าไงมังกรแม่ลูกอ่อน
ชิว
ชิว คือรู้แล้วเซมผ้าทำอะไรกูไม่ได้แล้ว
อ่า
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแผงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
ชิวๆ
ขนาดรู้ทั้งรู้นะว่าเซมผ้ามากูโดนแน่ๆกูยังเดินไปเลยคิดดู
ไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แบบรู้แล้วไงว่าถ้าพี่มีสองอันติมันสู้พี่ไม่ได้อะ
สู้อ่ะ
อ่าเฮ้ย เอาไม่มีอันตินี่หว่า แล้วมันโผล่มาได้ไงวะอ๋อบิง
จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวรู้ไหม
เออพี่คิมรอซ้อมผมนะเมียนตีเปล่าเนี่ยสองตัวคู่ๆเลยล็อกผมด้วยเนี่ย พี่เกมโอ้ตายแล้ว อุตส่าห์ไว้ใจฝากเธอไว้ให้นายดูแล
ไม่ทัน <laughs> กำลังเดินช้อปปิ้งเลย
ผมนี่คือแบบ ผมยืนรอเอ้ยยืนแบบไว้ใจพี่คิมนี่แน่เนี่ยพี่ก็ทันเรียบร้อยขีด
เออช้อปปิ้งไง
ยี่สิบวิเกิดยี่สิบวิเกิดแล้วมีอันตี แฮงไปแล้วแฮงกูไปแล้วจะโชว์โหด
ต้องทำไงกับแข็งโอ้ยกูโดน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 
อันติอันติอันติไว้ก่อนตาย สวยงาม แล้วกูไม่ช่วยใคร มันกดอีกรอบไม่ได้นี่หว่า เฮ้ยเขาเจ็บเขาเจ็บ วิ่งทางไหนวะ นู่นไปนู่น รู้สึกพวกเราสองคนนี่
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจี
จะโดนพวกเขาสนใจเป็นพิเศษนะ
ก็มาดิ
มณีจ๋า
เหมือนเกมนี้พวกเราสองคนเป็นตัวประกอบอะพี่เกม
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
โอ้โหตัวประกอบอะไรอติสวยขนาดนี้
อ่ะคือเอาง่ายคือทั้งหมดนี่คือ
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิ
พวกเราทั้งนั้นเลย
ใช่
เฮ้ย
คือกว่าเราพวกนี้จะมีของขนาดนี้คือพวกเราทั้งนั้น
บึ้มบั้ม
อ่ะไว้ไว้ตัวเองไว้ก่อน
เออดูดิเรายื้อกันมาขนาดนี้ ดูเห็นแข้งไหมแรกๆคันเป็นยังไงสภาพ เออถ้าไม่มีเรา
โอ้ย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  เหี้ยตายไอสัตว์มาขนาด เฮ้ยพี่คิมเพื่อนกำลังโดน ดูแฮงยิงแฮงยิง
Serial killer. Lips smacking good.
แข้งมันโดนจริงๆเหรอ
เนี่ยมาหมดแล้วพี่คิมเมียนติป่ะ ยัดคองเลยน่ะ
ทุกท่านโปรดยืนไว้อาลัยกับการจากไปของการเร็ตเบลด้วยครับ
สวยจัด แฮงยิงชิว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  สองรอบ เกาเกาอยู่หลัง นู่นพี่เกมเห็นไหม
ไม่ได้พกดัดด้วยกู
ใจเย็นใจเย็นอย่าไปไล่เขาคนเดียว นี่ไม่มีวาด เหมือนจะจบได้แล้วนะ แฮงกับสวิปมีของขนาดนี้แล้ว
เกาหันเลยเว้ยจะ
โอ้ยเมียนติ เที่ยวมังกรตบไปมังกรตบไว้ตบไปเออหรือเบสจิ้มทีเดียว ดีนะมังกรพี่คิมยังอยู่อ่ะ
ลูกแม่
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
เอาแล้วโดนเสกเรียบร้อยเฮ้ย carry พวกเรามันมีของแล้วอ่ะพี่
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
เรียบร้อย
Double serving.
จี จี
ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกัน